สวัสดีครับ พบกับผมหาอยู่หากินวันว่างๆนะ วันนี้ก็พามาอ่าดักหนูหมายเก่านะ หมายเดิมครับที่ได้ไปวันนั้นเกือบสี่สิบตัวนะครับ ก็มานี่ครับผมผ่านเพชรเหมือนเดิม นี่ ไปครับผมไปลุ้นกันครับ มาของพานเพชรเป็นไง
ติดสักคัน
เช้านี้
มีอยู่แล้ว
ลั่นปลาไปหนึ่ง นู่นก็ไม่มีตัวมานะ
เนี่ยมันติดเมื่อคืนเหลือจะขนเมื่อคืน
ไหนกับเนี้ย
เออ
แสดงว่าเข็ดไปแล้ว หนูก็อยู่นี่ครับเนี่ยข้างข้างคลองนะ หาผมนี่
นี่ก็ไม่เข้า
เข้าไหม
รอรอช่องมันที่นี่
เนี่ยช่องหนูนะเนี่ยตรงนี้นะครับนี่ ช่องข้างในนั่นนะ ผ่านเพชรเขาไม่เห็นนะ ไปครับผม ชมยาวๆครับของพันเพชร เพราะว่า <laughs> เขาไม่ได้ดักห่างๆนะเขาดักที ครับผมเดี๋ยวไปลุ้น ต่อไปครับผมของพันเพชร มาครับไหนไหน โอ้ยหนูใหญ่ครับพันเพชรได้หนูใหญ่ โอ้ เรียบร้อย นี่เหรอ นี่นะครับผมโดนกับฟ้าลั่นนะนี่
ติดตรงไหนวะ
ติดห่างหรือติดขาโอ้โหนิดเดียว จะหลุดแล้วเนี่ย
ฮะ
ติดปลายเล็บครับผมของพันเพชร เนี่ยเห็นไหม ปลายเล็บนิดเดียวนะ โอ้โห
เฮ้ยติดนี่เดียว
ไม่น่าเลย
มันติดตรงไหนวะมันดิ้นไปนู่นนะ
ไม่รู้เนี่ยเชือกมันอยู่นู่นนี่ครับผมของพันเพชร โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่อ่ะได้ตัวแล้วครับผมนี่นี่นะติดแค่นี้เอง นิดเดียวตัวยังใหญ่เลยนะ
จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหถึงว่าถึงคาวมันนะ <laughs> โอเคครับผมไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ไหนครับผม
ดู
ของพันเพชรตรงไหนมั้งครับ
ดูร้อยดูร้อย
นี่นะโอ้โหทางนี่ นู่นนะครับไปนู่น มานี่ครับผมนี่
นั่นเรา
นี่นะทางมันนะ
อือ
โอ้โหลั่นฟาวครับผมนู่น ฟาวแสดงว่า หนูอ่าตัวเล็กนะ นี่ก็ทางนะครับนี่นู่น ขาวๆเนี่ยทางนั้นเลย นี่เหรอมาเจอกันตรงนี้ โอ้ เอาเรื่องครับผมนี่
โอ้โห
ทางไปนู่น
นู่นไปยิงกลางงาน
<laughs>
ไหนวะ
นี่ก็โอ้โหทางมอเหมือนมอเตอร์เวย์เลยนะทางหนูอะ
เบ๊ะ
เดี๋ยวผมไปครับ
ไอ้เหี้ย
ไปครับผมของพันเพชรอีกนะ
อันนี้ก็คุยออกมาใหม่ก็
เข้าไหม
ไม่ออกมาเดิน มันเพลินคุยรูอยู่
ต้องเจอพานฟุก แบบมีเหยื่อ
ไม่ได้มันไม่หิว มันเลย
หลังนี้ไม่เข้านะครับผมนี่ โอ้โหมีตัวนะ แต่ไม่โดน ไปครับ เป็นไง
มันทำไมแหลกๆวะ
ไม่มีตัวมา ของพันเพชร นี่ดักนี่นะ
น่าโดนนะ
อืม ไม่มีตัวมา
ใช่ มันไม่โดนก็แสดงมันไม่มีตัว
อืมแสดงว่าไม่มีตัว
มีทางมาลงมาดินี่ นี่ นะ นี่
อืม เขียวผมเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะของพันเพชรนะนู่นข้างหน้านู่น ผ่านเพชรกระดักตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง <laughs> นี่อีกหนึ่ง ข้างบนนี่อีก <laughs> แล้วก็ตรงนี้อีกนะเขาเก็บไปแล้ว โอ้โหนี่อีกเอ้า <laughs>
นี่
ลุมล้อมอีกแล้วแล้วก็ตรงนี้อีกโอ้ <laughs> แน่นอนครับผม
แต่มันก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดไม่มีตัวมานะ โอ้โห ไปครับ หมดยังของพันเพชรอะ
อง
ยังใช่ไหมไปครับไปลุ้นต่อ เนี่ยของพันเพชรนะ เดี๋ยวเยอะมากมายนี่ก็อีกกลับนึง ไม่มีตัวมานะ นู่น อีกกลับนึง
เขามาดักเมื่อวาน
ไม่มีตัวมา
เขามาดักเมื่อวานด้วย เมื่อวานก่อน
อะไรนะ
เขามาดักเมื่อวานก่อน
เนี่ยรอยหนูมันก็มีกินนะครับผม เนี่ยรอยกินเนี่ยตรงนี้เขาก็ดักนะ ไม่มีตัวมานี่ดูรอยมันกินข้าวดิ ข้างล่างอะ ทั้งนั้นเลยนะ แต่ไม่มีตัวเข้ากลับนะครับผม เพราะว่าของพานเพชรเขาไม่มีเหยื่อนะเขาวาง แบบ หนูเดินมาเหยียบอะ ไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ เป็นไงพานเพชรวันนี้
ติดเก็บไม่ไหว
เก็บไม่ไหวเลยใช่ไหม
เก็บกลับอะ
เก็บกลับไม่ไหว <laughs> ไปครับ <laughs> เป็นไงครับผมหลังนี้ ไม่ลั่น
ลั่นเป๊ะเลย
ตรงไหนครับเหลือตรงไหนอีกนะ
ไหนวะ
ตรงไหนครับ
ไหนวะ โอ้
เป็นไงครับ
นี่ก็ตายครับ
โอ้โหเรียบร้อย
การของเลยวะ
นี่อ่ะ
สติมันก็ต้องอย่างนี้เอง
นี่ ก้านคอเลย เรียบร้อย ไซส์ก็กลางๆนะโอ้ยใหญ่อยู่ แสดงว่า หนูกำลังท้องนะช่วงนี้
ฟิชชิ่งกันบ่อย
อืมไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป มาครับผมนี่ก็ของพานเพชร หมดแล้วนะ หมดแล้วต่อไปก็เป็นของพานฟุ้งนะครับผมนู่น ผมก็ไปซ้ำหมายเก่านู่นแหละ พอยังพอมีตัวอยู่ก็เป็นลุ้นกันครับผม มาครับผม อันนี้หลังแรกของพานฟุกนะฟ้าลั่น <laughs> เอาเรียบร้อย หนูน้อยนะ นี่ ไปครับผมนี่ในตัวเก็บครับ นี่หลังที่สองครับผมเป็นฟ้าลั่น อ้าวได้ตัวครับผมนี่ สายเดียวกันเลย ใส่ขวด เอ็ม ร้อยนะขวดสปอนเซอร์ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ นี่ นะครับผมนี่หลังข้างหน้านะ ฟ้าลั่นนะ โอ้ไม่มีตัวมาครับผม หลังนี้ไม่มีตัวมานะ โอเคครับผมเก็บก่อนครับ นี่ครับผมนี่ก็ผมก็ดักใกล้ๆกันเลย นี่หลังแรกครับผม อ้าวเรียบร้อย นี่อ่ะเมื่อคืนผมก็ได้ตัวนี้ไปตัวนึงนะ นี่อ่ะผมได้ตัวนี้ไปอีกตัวนึงเมื่อคืนเนี่ยเช้านี้ก็ไปอีกตัวครับผม โอเคครับเก็บครับ นี่หลังนี้เก็บแล้วนะ หลังนี้เป็นไงครับอ้าวเรียบร้อย นู่นข้างในครับผม เก็บก่อนนี่หนูน้อยนะ ใส่น้อยครับผม นี่อ่ะ ได้แต้มครับ เก็บก่อนครับผม นี่ครับผมผมเก็บแล้วนะหลังนี้ นี่หลังนึงครับเป็นอันนี้เป็นฟ้าลั่นนะ เป็นไงครับโอ้เรียบร้อย หนูน้อยอีกแล้วครับผม เอ้ยเดี๋ยวจะใส่น้อยนะ นี่ โอเคครับเก็บก่อนครับ เนี่ย ผมมาซ้ำหมายเก่านะครับทุกคน ก็ยังพอมีตัวอยู่นะ เนี่ยที่เดิมเลยจำได้ป่ะครับ ที่เก่าเจ้าเดิม หลังนี้ก็ฟ้าลั่นนะ อ่ะไม่มีตัวมาครับผมหลังนี้ ไม่มีตัวมา ฝั่งนี้อ่ะ อ๋อโอเคฝั่งนี้ไม่มีตัวมานะฟ้าลั่นโอเคครับผม นี่ครับผมนี่ดูดิขาวๆทั้งนั้นเลยผมดักทั้งนั้นเลยนะ มาดูหลังนี้ครับผมโอ้ฟ้าลั่นเรียบร้อย นี่อ่ะ ฟ้าลั่นครับผมซ้ำหมายเก่าครับเนี่ย หมายเก่าจริงๆนะ นี่อ่ะหมายเก่าที่ผมได้ไปสามสิบหกตัวนี่เช้านี้ก็หมายเก่าครับผม นี่ หลายตัวครับผมฟ้าลั่น เนี่ยใกล้ๆกันเลยมีตัวเปล่าตัวนี้ อ่าตัวนี้มีมีมานะฟ้าลั่นครับ นี่ตัวนี้ไม่มีมาเออ โอเคครับผมเก็บครับ มาครับผม ฟารันผมก็หมดแล้วนะผมเอามาแค่สิบ ดูรังนี้ครับ อุ้ย อะไรครับ อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้กลับอยู่นี่ครับผมผมดักนี่นะ มันลากกลับมานี่ครับ นี่นี่นี่ตัวตัวตัว ไม่ตายครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม นี่ครับผมได้ตัวแล้วนะ ติดหางนะครับ นี่ สายสวยเลยติดหางนี่ครับนี่แทบหลุด โอเคครับผมเดี๋ยวไปรู้หลังต่อไปครับ มาครับผม นี่ผมก็ดักที่เดิมเลยนะวันนั้นที่ผมมาดักนะ เช้านี้ก็มาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับผม ของติดนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการก่อนครับผม นี่ครับผมได้ตัวแล้วนะ นี่อ่ะ หนูไซส์สปอนเซอร์ครับผมนี่ ไซส์สปอนเซอร์นะโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมหลังต่อไปครับ มาครับผมนี่หลังเดิมนะ นี่มีตัวครับผม ผมดักไว้ตรงนี้เมื่อครั้งก่อนนะ มันลากมานี่ ครั้งนี้ก็ติดอีกแล้วครับ ข้างในนะ เดี๋ยวมารู้กันครับว่าใหญ่หรือเปล่า โอ้เอาเรื่องครับผม เดี๋ยวจัดการก่อนนะครับผม มาครับผมนี่ได้ตัวแล้วนะนี่เหรอ ไซส์ เอ็มร้อยนะครับไซส์ เอ็ม ร้อยโอเคครับผมเก็บครับ เดี๋ยวไปชมหลังต่อไปครับผม นี่ก็อีกหมายนึง นี่ทุกคน กลับหายครับ อยู่ข้างล่างนะ โดนตัวไหม ได้ตัวโอ้เรียบร้อย มีแต้มครับผมนี่เหรอ มีแต้มครับ เก็บก่อนครับผม มาครับผมมาอยู่ข้างหน้านะ นี่เหรอไม่ไม่ตายครับ เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม มาครับผมนี่ได้ตัวละ ไซส์เอาเรื่องอยู่ครับผม นี่เก็บครับผมเก็บครับ มาครับผมผลงานซ้ำหมายเก่านะครับผมนี่ หมายเดิมเลยนะที่ผมกับพานเพชรที่ดักไล่รวมกันได้สามสิบหกกว่าตัวสามสิบหกตัวครับผม สำหรับเช้านี้ นี่ครับผม
สาวนี่ก็สาว
นี่อ่ะอันนี้ของพานเพชรนะได้ตัวใหญ่ครับผม กับนกไก่นา
ตัว
ของพานเพชรเมื่อคืนลอดได้อีกสองตัวเป็นสี่ตัวครับผม เช้านี้ได้อีกสอง เมื่อคืนได้อีกสอง เป็นสี่ตัวครับแถมนี่ครับผิดคิว หมาหนึ่งตัวครับผมเป็นนกไก่นานะ อันนี้ก็เป็นของพานฟุกครับผมนี่โอ้โหไซส์ไม่ใหญ่แต่เน้นเยอะนะครับผม นี่อ่ะ ของพานฟุกก็มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แต้มครับผม ของพันพวกสิบสี่แต้มโอเคครับผม มาซ้ำหมายเก่าก็ยังพอมีตัวครับผม โอเคครับ สำหรับเช้านี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม